ษ
ดีครับดีครับขอโทษ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพราะเรามีน้ำใจเอามือทำรูปหัวใจบนศีรษะน่ารักน่ารักเหมือนดาราเกาหลี หนึ่งครั้งกพน
เย้
สองจับมือด้วยจับมือด้วยกพนกพนกพน หนึ่ง สองอ่า เยี่ยมเลยจับมือขึ้นไว้เรียกกพน
อ้าว
อ้าวลืม
เมื่อกี้นี่คุยกันไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้คุยกันว่าเฮ้ยเล่นเกมถึงด่านไหนแล้วมั้ง โอเคครับ น้องชื่ออะไร
อ่าไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าว
น้องชื่อกันสองทับสิบสองชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบลิซ่าแบล็คพิงค์
นี่ต้องแบบนี้ปรบมือให้กันโอ้โห
แน่นอนอยู่แล้ว
นี่ อ่ะให้น้อง
ทีนี้บุคลิกภาพคือสิ่งที่แสดงออกแม้กระทั่งคำพูด อย่างเช่น พวกเราเป็นนักเรียนอะ ถ้าเราไปพูดกระโชกโฮกฮากกับครูบาอาจารย์เหมาะหรือไม่เหมาะ วันนี้ถ้า